Why won't you give me your love? Gone love. Why don't you give me no love? Why won't you give me your love, sweet love? Why don't you give me your love?
ทุกความเห็นที่คุณอยากจะบอกเคยโดนนอกใจไหม
เคยค่ะ ก็นอกใจตอบ
โอ้เจ๊
อกหักดีกว่ารักไม่เป็นครับ
โอ้โหสั้นๆง่าย
ขอโทษนะพอดีสวยเลือกได้
ๆ ทุกความเห็นที่วัยรุ่นอยากแสดงออกไลน์มา
จะหอมไหมล่ะ
เฮ้ยยาเดี๋ยว
ถ้าบอกว่าไม่มีอ่ะเชื่อปะ
ไม่เชื่อ
เราไปเที่ยวเราไปคือไปเต้นบ้าเราไม่ได้ไปหาผู้ชายปะ
เออใช่
เป็นห่วงพี่จริง ๆ นะ
ถ้ารุ่นพี่ซะด้วย เราจะมาฟังเสียงพวกเขาในรายการ SoundOut ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่นี่ครับ กับร้าน Fun Fact ในซอยมหาดไทยแห่งนี้ เพราะว่าวันนี้ครับต้องขอบอกเลยว่าเขามีงานเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบ สี่ ปี นี่ครับผม four year anniversary Fun Factory นะครับ และวันนี้ครับเรียกได้ว่ามีศิลปินสาวคนหนึ่งที่หลาย ๆ คนครับ คลั่งไคล้เธอด้วยน้ำเสียงของเธอด้วยบทเพลงของเธอ กับปาล์มมี่อะคูสติกคอนเสิร์ตครับ เอาเป็นว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง และความคิดเห็นของคนที่ Fun Factory แห่งนี้จะเป็นเช่นไร ไปฟังความคิดเห็นของพวกเขาใน Sound Out เลยครับ ตามผมมา เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับสองสาวครับมาถามพวกเธอดีกว่าว่าบรรยากาศที่ร้าน Fun Factory วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากนะคะ เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตปามี่ด้วย
คือคืนนี้ค่ะ
น่าจะสนุกค่ะ
ดูผู้คนเยอะดีค่ะ น่าตื่นเต้น
ดูแบบสนุกสนานนะคะ
คนเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
หนุกมากค่ะ บอกได้เลยว่าหนุกมากค่ะ
จะล้มยังเนี่ย
คือคืนดีค่ะ คนเยอะ
คนค่อนข้างเยอะแล้วก็คงจะสนุก
ก็ดูคือคืนดีค่ะ ก็ชิลดี
ก็คือคืนนี้ค่ะ
ก็น่าเข้าไว้ข้างในค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดร้านด้วยนะคะ ก็แบบว่าคึกคืนกว่าปกติอะค่ะ
น่าจะเล้าใจมั้งพี่
เร้าใจนะ เร้าใจ
ก็น่าสนุกอะค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มางานวันนี้ค่ะ ก็อยากจะสนุกด้วยแล้วก็อยากจะเจอกับศิลปินปาล์มมี่ของเราด้วยอะค่ะ
นี่จะต่อยผมปะเนี่ย
ไม่ต่อย
อ๋อไม่ต่อยนะ วันนี้หนุ่มๆที่มางานครบรอบนี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดูดี
เพิ่งมาถึงเลยค่ะยังไม่เห็นหนุ่มๆเลย
เห็นคนนี้ก็โอเคแล้วอะ
เหรอตัวเองจิ๊กกิ้ววันนี้คอนเสิร์ตปาล์มมี่อะคูสติกครับถามหน่อยว่าพวกคุณเนี่ยชื่นชอบอะไรในตัวของปาล์มมี่ฮะ
สไตล์การแต่งตัวค่ะ
ความเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ดูเป็นคนที่แบบตรงๆน่ารักดีอะ
ปาล์มมี่น่ารักค่ะเป็นคน friendly กันเองพี่นึง
ชอบมากค่ะไอดอลเลยค่ะ
ชอบเวลาการแสดงบนเวทีอะพี่ถอดรองเท้าเต้นอะไรเงี้ย
เคยดูใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ชอบค่ะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีสไตล์ของตัวเอง
สไตล์แบบไหนเอ่ย
เซอร์เซอร์ปะเซอร์เซอร์เนาะ
เซอร์ดีค่ะสกปรกดีน่ารักดี
เขาให้อาบน้ำให้คุณอยากไปอาบน้ำให้เขาไหม
ไม่อาบไม่อาบ
คุณมีสไตล์ของตัวเองไหมฮะ
มีค่ะ
สไตล์อะไรฮะ
ติส
นี่ขนาดไหนเอ่ย
โลกส่วนตัวสูง
ถ้าผมขอไปอยู่ในโลกคุณด้วยได้ไหม
ยินดีค่ะ
คุณชอบอะไรในตัวปาล์มมี่
ชอบเอกลักษณ์ของเขาค่ะ
ชอบบุคลิกการแต่งตัวเขาแล้วก็ชอบเพลงที่เขาร้อง
คุณชอบอะไรในตัวปาล์มมี่
การแต่งตัวแบบการร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบลุคเขาชอบเพลงเขาชอบในความเป็นเขาอะค่ะ
การร้องเพลงค่ะชอบการแต่งตัวแล้วก็เสียงร้องค่ะเป็นตัวของตัวเองดี
เป็นคนที่เสียงดีมากค่ะเสียงมีเสน่ห์
เพลงเขาก็แบบฮิตติดหูด้วยอะใครฟังก็แบบร้องกันทุกคนอะ
ชอบเพลงอะไรของเขา
ก็หลายเพลงอยู่อะค่ะ
ชอบเพลงอะไรของเขาเหรอจริงๆชอบหลายเพลงอะค่ะ
หลายใจแล้วเราเนี่ย
เดินเล็กเขาอาจจะฟัง
อ่านั่นใช่ใช่บอดี้สแลมไม่บ้าชอบเพลงเขาไหม
ชอบ
เพลงอะไรที่คุณชอบมากตอนนี้
ชอบเพลงกลัว
กลัวเหมือนกันค่ะชอบเพลงทุกเพลงเลยแต่เราไม่ได้ทุกเพลงนะ
ผมเข้าใจกลัวอะไรฮะ
กลัวคนไม่รักมากกว่า
เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่โอนะครับเขาคนนี้ครับเป็นหุ้นส่วนนะครับของร้าน Fun Fact สวัสดีครับพี่ครับอ่าพี่โอครับผมถามหน่อยพี่วันนี้ครบรอบสี่ปีทำไมพี่ถึงเลือกเลือกปาล์มมี่มาครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยชอบปาล์มมี่อยู่แล้วครับแล้วก็ในย่านนี้คือปาล์มมี่ยังไม่เคยมาเลยเราก็เลยอยากเปิดตลาดใหม่ๆอยากหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพื่อที่เขามาติดใจกับทางร้านแล้วเขาก็จะมาได้ใช้บริการต่อครับ
ถามจริงส่วนตัวพี่โอเนี่ยชอบอะไรในตัวปาล์มมี่ฮะ
ชอบเพลงชอบแนวชอบสไตล์เขาครับ
มีเพลงอะไรที่พี่ชอบเป็นพิเศษไหมฮะ
กุญแจที่หายไปครับ
เพลงนี้เพราะครับเพลงนี้เพราะวันนี้เนี่ยครบรอบสี่ปี Fun Fact ถามหน่อยว่าพวกคุณพอจำได้ไหมว่าตอนคุณอายุสี่ขวบเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันอยู่
อาบน้ำแก้ผ้าอยู่ริมคลองค่ะ
ทำอะไรหรออยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านทำอะไร
อยู่บ้านเป็นเด็กดีค่ะ
ตอนนี้คุณยังเป็นเด็กดีอยู่ไหม
เป็นอยู่
อ๋อจำไม่ได้แล้วค่ะตอนนั้นก็คงจะแก้ผ้ากระโดดน้ำคลองอยู่มั้งคะ
บ้านคุณอยู่แถวคลองเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
คลองอะไรแสนแสบ
คลองประปาค่ะ
อะไรวะ ตอนคุณอายุสี่ขวบเนี่ยพอจะจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรอยู่
สี่ขวบเหรอนั่งเล่นของเล่นอยู่ที่บ้านมั้ง
น่าจะวิ่งเล่นอยู่แถวบ้านนะ
ตอนเด็กซนไหม
น่าจะมากอยู่
ตอนนั้นคงยังเรียนอนุบาลอยู่หรือเปล่าคะ
ติดนมแม่ดูดนมแม่อยู่ ก็อยู่บ้านแล้วก็นอนกินนม
นมใครฮะ
นมแม่
ตอนนี้ยังดูดนมอยู่ไหมฮะ
เอาเลิกเลิกแล้วดูดนมกล่องแทน
อ๋อครับผม ถามเลยว่าตอนคุณอายุสี่ขวบเนี่ยจำได้ไหมฮะว่าทำอะไรกันอยู่
คงจะถอดเสื้อวิ่ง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 อยู่
ถ้าตอนนี้ถอดเสื้อวิ่งคุณทักกล้าวิ่งไหม
ก็ยังทำอยู่
เฮ้ยบ้าทำได้ยังไง
ไปโรงเรียนมั้งยังเด็กอยู่
คงนั่งเล่นหมากเก็บอะไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า
ก็เรียนอยู่อะอนุบาลสองมั้ง
เล่นแบบหมากเก็บอะไรเงี้ยขายของอะไรเงี้ย
สี่ขวบคุณเล่นหมากเก็บ
ใช่ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กไงคล่องแคล่ว
ไม่เด็กๆทุกคนต้องเล่นหมากเก็บหมดเลยวะเมื่อกี้ถามใครก็เล่นหมากเก็บหมากเก็บหมากเก็บ
เล่นน่ะเพื่อนเล่นเราก็ต้องเล่นกับเพื่อนถูกป่ะ
เมื่อกี้จะเล่นอย่างอื่นมั้งเหรอไฮลงไฮโล
เล่นก๊อกน้ำ
อะไรนะ
เล่นก๊อกน้ำค่ะ
เล่นก๊อกน้ำ
จำไม่ได้อ่ะ
คุณเคยสี่ขวบไหม
เคย
ไม่เด็กเคยงอแงไหมไม่ไปโรงเรียน
ไม่เคยนะชอบไปโรงเรียนมาก
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่งอแงค่ะ เป็นเด็กขยันมาก ตั้งใจเรียนค่ะ
<laughs> น่าเชื่อ พี่จำได้ไหมครับตอนเด็กๆเนี่ยพี่สี่ขวบพี่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ยังเล่นหมากเก็บอยู่เลยครับ
พี่เล่นหมากเก็บกับเขาด้วย
เล่นหมากเก็บครับ
เก่งมากเอางี้ดีกว่าเก่งมาก
ก็ใช้ได้พอสมควรครับ
เก่งเท่าเก็บอย่างอื่นป่ะ
ก็พอได้ครับ
วิ่งเล่นกับเพื่อน
ใส่เสื้อผ้าไหมตอนวิ่งเล่น
อืมใส่ค่ะใส่ใส่
น่าจะแก้ผ้า เออ แก้ผ้า
พวกคุณชอบแก้ผ้ากันเหรอฮะ
ชอบค่ะ น่าจะเล่นพ่อแม่ลูกมั้งคะ
พ่อแม่ลูกกับสองคนนี้แก้ผ้าเล่นกัน เป็นพ่อแม่ลูกแบบ erotic
แล้วพี่ทำอะไร
พี่เหรอ ไม่ค่อยใส่อะอะไรเนี่ยถามทำไมถามกลับเลย อ่ะถามหน่อยฮะ คุณมีไลน์กันไหม
มี
มีไลน์ไหม
มีค่ะ มีค่ะ
อ๋อมีค่ะ
เล่นค่ะเล่น
ถ้าบอกว่าไม่มีอ่ะเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
มี
เล่นไลน์ไหม
เล่นค่ะ
เล่นค่ะ
พี่เล่นไลน์ไหมฮะ
เล่นครับ
เล่น
เล่นไลน์กันใช่ปะเล่นไลน์กันปะ
จะขอไหมล่ะ
เอ้ยยาเดี๋ยวตอนนี้มีเกมหนึ่งฮิตมากฮิตเลย
ที่รันใช่ไหมคะ
แล้ว ถูกต้องคุกกี้รันน่ะถูกต้อง ถามว่าคุณเล่นกันหรือเปล่า
เล่นค่ะ
เล่นเปล่า
เล่นเล่นเล่น
คุณเล่นไหม
เล่นค่ะ
ก็เล่นนิดนึง เต็มเต็มโทรศัพท์เลย
คุณเล่นหรือเปล่า
เล่นค่ะ
เล่น